โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมาคุยถึงตัว EA Correlation ครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ full function แล้วนะครับ ก็คือมีตัวของระบบ Auto Mode Trade ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับ EA ตัวนี้นะครับ เป็น EA ที่ใช้งาน เงื่อนไขของการเทรดเนี่ย เป็นแบบของ Correlation Trading นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ฟังก์ชันในการเทรดนะครับ ก็คือ จะเป็นการเทรด โดยเป็น2คู่เงินนะครับ 2 คู่เงิน ในการคานกัน ก็จะมีทั้ง Signal ที่เป็นตัวของ Buy ทั้ง 2 ฝั่ง Sell ทั้ง 2 ฝั่ง หรือว่าจะเป็นแบบ Buy ฝั่งหนึ่ง Sell ฝั่งหนึ่ง หรือว่า Sell ฝั่งหนึ่ง Buy ฝั่งหนึ่ง นะครับ โดยในคลิปก่อนนะครับ เป็นคลิป demo ที่ผมให้ มีแจกฟรีไปให้ทดลองกับ demo นะครับในคลิปนั้นก็จะบอกว่าในแต่ละฟังก์ชันมันมีลักษณะของการเทรดเงื่อนไขในการเทรดเป็นยังไงนะครับ สามารถกลับย้อนไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ ซึ่ง โดยหลักแล้วเนี่ยของการเทรดในระบบนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Climax ก็คือตัวของโมเมนตัมต่างๆ ในการกำหนดนะครับ ถ้าเป็นสีออกชมพูก็คือเราจะดูฝั่งในคอลัมน์นี้ในการเทรด นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเทรดในฝั่งนี้เราจะดูในตัวเลขนะครับของค่า C score นะครับ ค่า max min พวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีแดงเราก็กดฝั่งที่เป็นสีแดงเนาะก็คือ sell กับ buy นั่นเอง sell ก็คือจะเป็น sell ของคู่ main นะครับ แล้วก็ buy ก็จะเป็น buy ของคู่ pair นะครับ นั่นเองเดี๋ยวออกไปแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีม่วงโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับ สีส้มนะครับ ฝั่งสีส้มทั้งหมดเนี่ย ก็จะอยู่ในฝั่งนี้เราก็จะดูที่คอลัมน์นี้นะครับ จะเป็น mean นะครับ ค่า mean เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เป็นโมเมนตัมนะครับ เริ่ม เป็นเทรนอันนี้ก็จะเป็นแบบการกลับตัวนะครับ ก็จะดูในฝั่งนี้ buy ก็คือ buy ฝั่ง main แล้วก็ buy ฝั่ง pair นะครับ คู่กันคานกันนั่นเองนะครับ สำหรับ ตัวเดิมเนี่ยตัว Demo Signal เราจะมีให้อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเทรดนะครับ แต่ว่า Signal เนี่ยเวลามันเกิดขึ้นเนี่ย ผมตั้งเงื่อนไขของ correlation เนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำดังนั้น Signal พวกนี้มันจะเกิดได้ค่อนข้างง่าย นะครับ เกิดได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง ซึ่งเวลาพอผมมาลองใช้งานจริงแล้วก็เทรดจริงเนี่ย ผมจะใช้ค่า correlation ที่มันมากกว่า 60% เนาะหรือว่าน้อยกว่า 60% นั่นเองนะครับในการเทรด ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเทรดสำหรับ เวอร์ชัน demo นะครับที่ผมได้ ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ คราวนี้จากตัว demo ก่อนหน้านั้น ฟังก์ชันที่ผมเริ่มมาพอเริ่มเทรดแล้วก็เริ่มใช้กับบัญชีจริงนะครับ เริ่มใช้กับบัญชีจริงที่ผมได้ทดลองมาเนี่ย ผมก็มีปรับ เพิ่มในส่วนของฟังก์ชันก็คือตัวของ ในคลิปก่อนหน้าจะไม่มีฟังก์ชันนี้ก็คือ profit close per trade นะครับ อันนี้ profit close per trade ก็คือเวลาเราเทรดนะครับ ถ้าแต่เดิมเราเป็น profit close all นั่นก็คือทุกคู่เงินที่เราเปิดเทรดเนี่ย เวลามันรวมกันแล้วมันเกิน จำนวนเงินที่เราตั้งไว้ มันก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แต่ว่า profit close per trade เนี่ย อันนี้จะทำงานแตกต่างออกไปก็คือ เราจะทำการแยกเป็น สกุลเงินนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดมาใช่ไหมครับ เวลาเราเปิดหลายๆคู่ใช่ไหมครับ เราเปิดหลายๆคู่เนี่ย เวลาถ้ามี คู่ใดคู่หนึ่งมันเป็นบวกนะครับ พอมันบวกเกินค่าที่มันกำหนดแล้วเนี่ย มันก็จะทำการปิดออเดอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของ close per trade นั่นเองนะครับ เนาะ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นการเซฟค่า ตัวของ config ก็คือเดิมเนี่ยเวลาเรามีการ บางคนไม่ได้เปิด เทรดในตัวของ VPS หรือว่าเราเปิดคอมทิ้งไว้ตลอดใช่ไหมครับ เวลามันจะปิดออเดอร์พวกเนี้ย มันก็ทำ มันต้องเปิดตัวของโปรแกรมหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยไว้ตลอดใช่ไหมครับ โอเค แต่บางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะเปิดไว้ตลอดใช่ไหมครับ เราเปิดเทรดเฉพาะเวลาที่เราสะดวก บางทีมันก็มีออเดอร์ค้างถูกไหมครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ตัวค่าพวกนี้มันก็จะกลับไปเป็นค่า default หมดเลยนะครับ ค่า default ตามที่เรา ตัวของ expert ที่เราตั้งไว้ถูกไหมครับ มันก็จะกลับเป็นค่า default ตามค่าที่เรากำหนด ของตัว EA setting พวกนี้ ตามนี้หมดเลย มันก็จะกลับมาเป็นค่า default ทำให้เราต้องมา บางทีเราก็ลืมใช่ไหมครับที่จะต้องมาปรับ ดังนั้นผมก็มีการปรับเพิ่ม ฟังก์ชันที่ใช้ในการเซฟตัวของ เวลาเราปรับใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราเทรดอย่างเงี้ย ปรับ limit pair นะครับ limit pair เนี่ย แล้วก็ตัวของ call look back หรือว่า Z look back อะไรต่างๆ หรือว่ามี profit close per trade เราปรับเหลือแค่ 3 เหรียญนะครับ ที่ผมลองเทรดแล้วเนาะ ผมใช้ประมาณเนี้ย แล้วผมก็ ปรับอย่างเงี้ย เวลาสมมุติว่า เราเข้าโปรแกรมมาใหม่ ก็เหมือนกับการเปลี่ยน time frame เนาะ สมมตินะครับ จะเห็นได้ว่าค่าที่เราตั้งไว้เนี่ย มัน มันกลับมาเป็นค่า default หมดเลยนะครับ เลข 3 เลข 25แต่คราวนี้ถ้าผมทำอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ แล้วผมทำการเซฟนะครับทำการเซฟ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ค่าที่เราเซฟไว้นะครับ มันก็จะไม่ได้กลับไปค่า default ละนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้ค่า default เราก็แค่กดปุ่มตรง default ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นตัว default นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะกลับมาใช้ค่าที่เราบันทึกไว้เราก็แค่ทำการโหลดเข้ามานะครับ มันก็จะกลับเข้ามาครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเทรดได้สักพักแล้วผมเริ่มผมคิดว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆ โอเคละ ตอนนี้ก็คือผมทำในส่วนของ Auto Mode เข้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขในส่วนของเวลาเราเปิดออเดอร์เนี่ยถ้าเราเห็นยังไงเอ่ย อย่าง sell sell ตัวนี้ใช่ไหมครับ EU กับ CAD CHF มันขึ้น sell กับ sell นั่นหมายความว่าเวลาเราไปที่ CAD CHF ถ้าเป็นตัว demo เดิมเนี่ย ถ้าไปที่ CAD CHF นะครับ มันจะเจอตัวกับเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไปอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมกลับไปที่ EU ก่อน EU กับ CAD CHF ใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเรามาที่ CAD CHF ที่ EU มันจะต้องมีอีกคู่หนึ่งที่มันจะต้องเป็น buy กับ buy ถ้าเดิมเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมานะครับ เป็น buy กับ buy นั่นเอง แต่ตอนนี้ผมแก้ตรงนี้ละ เวลาเรามีออเดอร์ที่เราเปิดไปแล้วเนี่ย เรากลับไปที่ EU นะครับ กลับไปที่ EU เนี่ย เรามีออเดอร์พวกนี้ค้างอยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่แสดงนะครับ มันจะไม่แสดงในของอีกฝั่งนึงที่เป็นของ CAD CHF อันนี้ก็แก้ให้แล้วนะครับ เพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามาละ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ EU กับ GJ นะครับ EU กับ GJ แสดงว่าถ้าเราไปที่ GJ นะครับ เราไปที่ GJ เนี่ย ตัว EU นะครับ GJ กับ EU เนี่ย มันจะต้องขึ้น buy buy นะครับ GJ กับ EU ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันขึ้น buy buy คราวนี้ถ้าผมเปิด buy ทางฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะสัญลักษณ์มันจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันมองว่าเรามีคู่เงินตัวนี้ละ เรากลับไปที่ EU นะครับ EU กับ GJ ใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่า signal มันก็จะหายไป ก็คือผมแก้เงื่อนไขนี้ พอผมแก้เงื่อนไขฟังก์ชัน หรือว่าอันเนี้ยที่มันซ้อนกันต่างๆได้ คราวนี้ผมก็มาทำเป็น Auto Mode นะครับ เป็น Auto Mode คราวนี้มาดูในส่วนของ Input กัน ว่าพอผมเพิ่มฟังก์ชันทั้งหมดเข้ามาเนี่ย Input มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ในส่วนของ Demo ถ้าทุกคนที่เคยโหลดไปทดลองใช้งานนะครับ จะมีในส่วนของอันนี้ Magic Number นี่ปกติอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ Symbol Suffix อันนี้ก็เป็นตัว Suffix ที่อยู่หลังคู่เงินนะครับ แล้วก็ Setting ที่มีเดิมเนี่ยมันจะเป็น Pair Currency Setting นะครับสองอันนี้แล้วก็จะมีเป็นตัวของ EA Setting นะครับ EA Setting ตรงนี้ที่มีแล้วก็ Panel Setting นะครับ จะไม่มีตัวของ Auto Mode Setting จริงๆ ตัว Auto Mode Setting เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2อันนะครับ ที่จะตั้ง Input ไว้ก็คือในส่วนของที่เป็นว่าเราต้องการใช้หรือไม่ใช้ในส่วนของ Auto Mode นะครับ แล้วก็ตัวของ Correlation นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ตัวของ correlation ที่ผมให้มันแสดง signal ขึ้นมาเนี่ย มันจะอ้างอิงในส่วนของ correlation ที่มันค่อนข้างต่ำเป็นบวกหรือเป็นลบแค่นั้นเองนะครับแล้วมันเข้าเงื่อนไขมันก็แสดงขึ้นมา จะเห็นได้ว่าบางทีความสัมพันธ์ของตัว correlation เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นซึ่งในตอนที่ผมเทรดเนี่ยผมจะใช้ค่าที่มันเป็น 0.6 0.6 ก็คือประมาณ 60% นะครับ 60% เนาะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเวลาค่า input ที่เราตั้งเนี่ยผมก็จะตั้งเป็นค่า default ของมันก็คือที่ 0.6 ก็คือ 60% นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่ correlation มันมากกว่าหรือน้อยกว่า 60% เนี่ย 60 มากกว่า 60%หรือลบ 60% มันก็จะทำการเปิดออเดอร์ให้นั่นเองนะครับ แค่นั้นเองเลย แค่นั้นเอง ส่วน panel trading พวกนี้อันนี้ก็เป็นใช้ค่า default ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ base of the correlation ตรงเนี้ยมันเป็นในตัวของ EA setting นะครับ EA setting เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเหมือนตัวนี้เลยนะครับ เหมือนการเข้าเทรดก็คือมันจะเป็นการแสดงให้สีมันเข้มขึ้น สีของเทคมันเข้มขึ้นนั่นเอง อย่างตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันมากขึ้น ถ้าเราปรับเป็นที่มันเป็น 0.7 เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีที่มันจางลงไปนั่นเองครับ ก็คือมันจะเป็นในส่วนของ EA setting เฉยๆนะครับ ถ้า Auto Mode เราปรับแค่นี้พอนะครับ เราปรับแค่นี้พอนะโอเค จริงๆ มันสามารถใส่ฟังก์ชันอย่างอื่นได้อีกแหละว่าเราต้องการที่จะ แต่อันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้ในการเทรดของเงื่อนไขของผมเนาะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ตัว Auto Mode ก็ใช้เป็นเทรดมืออาจจะบางทีอาจจะสวนสัญญาณก็ได้ แต่ผมคิดว่าในโหมดที่ผมเลือกมาเนี่ยมันความเสี่ยงมันค่อนข้างต่ำแล้วดอดาวมันไม่ได้สูงมาก จะเห็นว่าดอดาวมันแค่ 1% 1-2% นั่นเองนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเก็บกำไรได้ทุกวันนะครับค่อยๆเก็บไปได้มากได้น้อยแล้วแต่จังหวะตลาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Auto Mode จริงๆ Auto Mode ใน Input เมื่อกี้ที่เราตั้งนะครับ มันก็ คือจะตั้งเป็นค่า default พวกนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ ไว้เลยก็ได้ แต่เราจะมาปรับตรงปุ่มตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขอปิดออเดอร์ทั้งหมดก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัว Auto Mode เวลามันทำงานนะครับพอเรากด Auto Mode นะครับ จะเห็นได้ว่า ผมไม่ได้กดเปิดอะไรนะครับ มันก็ทำการเปิดออเดอร์ให้เอง โดยผมจะล็อกไว้ว่า จะให้เปิดแค่1ออเดอร์ ต่อ 1 สัญญาณแค่นั้นเองนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า Signal มันมาทุกตัวก็จริงนะครับ แต่มันจะเข้าเทรดเฉพาะตัวที่เป็น correlation ที่มันน้อยกว่าลบ60หรือมากกว่าตัวของ correlation ที่มันมากกว่า 60 นั่นเองนะครับ 60 นั่นเองเนาะสมมติถ้าผมเปลี่ยนไปคู่ต่อไปนะครับ อันไหนถ้ามันเข้าเงื่อนไข นะครับ อย่างตัวนี้ลบ170 มันก็จะเข้าเทรด ไป AU นะครับ เดี๋ยวมันเปิดออเดอร์ให้เองนะครับ มันก็จะเปิดออเดอร์ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวของ limit pair ของเรานะครับ จนถึงค่า max ของเรา มันก็จะทำการ มันก็จะไม่เทรดละนะครับ ค่อยๆเปิดไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อย่างอันเนี้ยมันมีสัญญาณมาก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเทรดเลยนะครับ เพราะว่าตัวของ correlation มันไม่เข้าเงื่อนไข ถ้าผมจะให้มันเทรดCHF JPY สมมติว่าผมต้องการให้มันเทรด ผมปรับให้มันเหลือ สัก จาก 0.6 นะ ปรับจากเหลือแค่ 20% เงี้ย เดี๋ยวจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่คู่อื่นมันก็จะเปิดก่อนนะ เดี๋ยวไปที่ CHF JPY เนี่ยครับ มันก็จะทำการเปิดออเดอร์ให้ มันก็จะเหลือตัวที่มันน้อยกว่า ที่ไม่ถึง 20 มันก็จะไม่เปิดนะครับ อันนี้มันก็ถึงค่า max ตัวนี้มัน 15 pair อยู่เนาะ ผมตั้งไว้ที่ 25 นะครับ ออเดอร์มี 30 ละ อันนี้ก็เป็นตัว A นะครับของ Correlation Trading Panel 2.0 นะครับ จาก Forex Dashboard Thailand นะครับก็ เป็นการเทรดประมาณนี้นะครับ ลักษณะการเทรดก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ผมลองมีเทรดในบัญชี จริงละก็ ตอนนี้คิดว่าตัวของ การแก้บั๊กแก้ข้อผิดพลาดต่างๆ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สนใจตัวของ EA ตัวนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ แฟนเพจได้นะครับที่ Forex Dashboard Thailand Facebook นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียด detail อะไรต่างๆ ไว้ที่ใต้ description เนาะ นะครับสำหรับตัว demo ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่ผมให้ดาวน์โหลดฟรีนั่นแหละ ว่ามันใช้งานยังไง แต่ว่าตัวบัญชีจริงก็จะเป็นลักษณะการเทรดประมาณนี้เลยนะครับ มี auto mode มี manual ให้ มี auto ให้นะครับ เราไม่อยากใช้เราก็ปิด คลิกปิดนะครับ auto mode มันก็จะ off แล้วก็สามารถเทรดมือ พอมันเทรดเราสามารถที่จะกดออเดอร์เพิ่มได้ด้วย มือของเราเองนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มออเดอร์เข้าไป เราก็ทำการเปิด ก็จะเป็นออเดอร์ก็จะเป็น2ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการปิดเนาะก็ใช้งานได้เหมือน ที่ตรงนี้ ปิดออเดอร์ได้ หรือว่าจะคลิกตรง นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเวลาตัวมันค้างนะครับ หรือตัวตารางเวลาเราเห็นคู่เงินที่มันซ้อนๆกันแล้วมันค้างอยู่ประมาณนี้ ครับเราลองกดให้เรากดปุ่ม close ที่มันไม่มีสกุลเงินนะครับ จากไหนที่มันว่างๆอยู่สักครั้งหนึ่ง นะครับ มันก็จะเหมือนการ refresh ตัวนี้ไป refresh ไปในตัวนั่นเอง นะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำตัว EA Correlation จาก Forex Dashboard Thailand ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังจนจบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ